สวัสดีจ้ากบน้อย วันนี้อายุได้ 23 วันแล้วใช่ไหมคะ โตแล้วนะ จะเป็นหนุ่มแล้วนะ คุณยายเห็นว่าน้ำของหนูนี่มันเน่านะคะ เน่าเร็ว ได้บางทีไม่ถึง2วันนะคะ ก็เน่า อาหารที่ยายเอาให้นี่ มันจมลงไปค่ะ แล้วมันก็ทำให้น้ำหนูสกปรกนะคะ ขาดออกซิเจน พวกหนูก็เลยตายนะคะ ตายไป 66 ตัว ในวันนั้นคุณยายก็หาวิธีการใหม่ค่ะ คุณยายก็เลยเอาอาหารเม็ดนี้ไม่ทิ้งลงบนผิวน้ำให้หนูแล้วนะคะ คุณยายก็เอาวางบนโฟม มาสังเกตนะคะ พอเราเอาอาหารเนี่ยวางบนโฟม เขาก็จะค่อยๆเข้ามานะคะ เขายังไม่คุ้นเคยค่ะ เพราะว่าเพิ่งให้ครั้งแรกสังเกตนะคะ เขาก็ค่อยๆย่องเข้ามานะคะ คุณยายก็แอบถ่ายรูปเอาไว้นะคะ เขาก็คงจะงงว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้คุณยายให้อาหารบนผิวน้ำนะคะ วันนี้ทำไมคุณยายไม่ให้เหมือนเดิม เขาก็เลยงงๆนะคะ คุณยายก็นั่งแอบอยู่ เขาก็เห็นคุณยายเขาก็ไม่กล้าค่ะ เขาก็แบบกล้าๆกลัวๆนะคะ ทั้งหิวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ3โมง คุณยายก็แอบบันทึกภาพนะคะ เขาก็เข้ามา ทีนี้อาหารเม็ดที่เราให้บนโฟมเนี่ย มันก็จะเป็นเม็ดแข็งนะคะ ซึ่งปกติแล้วเมื่อเราโปรยมันลงผิวน้ำเนี่ย เมื่อมันถูกน้ำมันก็จะมีความนุ่มนะคะ เขาก็จะกินง่าย ทีนี้พอเราเอาวางบนโฟมให้เขาเนี่ย มันก็จะเป็นเม็ดแข็งๆอยู่ค่ะ เขาก็ไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าเขาหิว เขาก็เข้ามา เห็นไหมคะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ คุณยายก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้น้ำเขาเน่า อยากให้น้ำเขานี่มีความสะอาดนะคะ เวลาเขาว่ายน้ำเล่นนะคะ เขาก็จะได้มีความสุข หลังจากวันที่ตายไปแล้ววันนั้นนะคะ 66 ตัว มันก็ไม่ตายอีกเลยค่ะ คุณยายก็เปลี่ยนน้ำให้2วันครั้งนะคะ ทีนี้เราลองมาให้อาหารเม็ดบนพื้นโฟมนะคะ ไม่ให้ในน้ำ ก็จะมีบ้างเวลามันขึ้นมาบนนั้นแล้วก็มันกระโจนลงไปในน้ำมันก็ติดนะคะ เราก็มาดูว่า เราทำแบบนี้แล้วนี่ น้ำมัน จะดีไปอีกนานไหม นะคะ เราก็ไม่ได้ให้เยอะดูเขาก็ค่อยๆปรับตนเองกระโดดขึ้นมานะคะแต่ยัง ไม่มุมมามกินนะคะ ก็จะสังเกตการอยู่ว่า เอ๊ะทำไมคุณยายมานั่งดูเขา เขาก็ไม่กินมุมมาม นะคะแต่ว่าเขาหิวนะคะเพราะว่า3 โมงแล้ว ปกตินี้คุณยายจะให้อาหารเขาเช้ากว่านี้ค่ะ เห็นไหมคะน้ำ ใส มากเลยค่ะ แต่ถ้าเราโรยอาหารเม็ดลงไปบนน้ำนะคะ ไม่นานเลยค่ะน้ำก็จะขุ่น เนี่ยคุณยายก็เอาอาหารวางบนโฟมให้เขานะคะ ซึ่งเขาก็ ยังไม่เคยกินแบบนี้ ก็เป็นอะไรที่มันยังงงอยู่นะคะ พอให้อาหารแล้วคุณยายก็ จะต้อง ปล่อยให้เขาได้ปรับตนเองนะคะได้คุ้นเคยกับวิธีการกินอาหารแบบใหม่นะคะ คุณยายก็จะพยายาม หาวิธีการที่ ให้มันดีขึ้นหรือดีที่สุดนะคะ ก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือน้ำเนี่ยน้ำจะต้องสะอาดค่ะ คุณยายลองทำแบบนี้ ดูมันจะได้เปลี่ยนน้ำบ่อยไหม สุขภาพจิตเขาก็ดีค่ะ เขาก็จะไม่เครียดกับน้ำสกปรกนะคะ เยอะเลยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ คุณยายต้องนิ่งมากๆเลยค่ะไม่งั้นเขาจะตกใจ ช่วงนี้นะคะอายุประมาณ23วันนี้ก็สังเกตว่า หุ่นนะคะ ซึ่งต่างจากเมื่ออายุประมาณ18วันซึ่งเขาจะรู้สึกว่าเป็นเบบี้แล้วเป็นออกอวบๆเหมือนเด็กทารกเรานะคะก็จะ มีความ อะไรล่ะครับ อวบๆน่ารักนะคะ เหมือนลูกบอล อวบๆน่าอุ้มของเขาก็เหมือนกันค่ะแต่พอมาถึงอายุ23วันนะคะสังเกตว่า หุ่นเขาก็จะเพรียวลงนะคะ อันนี้คือ จากที่ดูค่ะ ก็จะเป็นตัวกบมากขึ้นนะคะ หุ่นเหมือนกบนะคะ สรีระ ก็เหมือนกบขึ้นนะคะ ขาก็ยาวขึ้น อันนี้เราสังเกตนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เขามีความสุขนะคะ แต่เขาก็อยากหนีค่ะ เพราะเขาคงคิดว่าเราจะเลี้ยงไว้เป็นอาหาร แล้วเขาก็ไม่คุ้นกับสถานที่ด้วย เยอะเลยนะคะ เขาก็จะมีความสุขแหวกว่ายไปมานะคะ ในน้ำที่ใสสะอาด นะคะ อยากให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขาที่จะเอามาเป็นอาหารนะคะ เราจะเอาไปปล่อย เพราะว่า พวกกบ พวกเขียด พวกอึ่งอ่างนะคะ คนก็ไปหาเขามากินเยอะ
ทำให้ท้องไร่ท้องนาของเราทุกวันนี้แทบจะไม่มีกบเขียดอึ่งอ่าง แม้แต่หอยปูก็ยังหายากเลยนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเรานำเขามา อนุรักษ์เลี้ยงไว้แล้วก็เอาไปปล่อยเนี่ย อย่างน้อยเขาเหลือจากคนที่ นำไปเป็นอาหารแล้ว เขาก็ยังได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ